โอ้โหทุกคน นี่ครับ มาเจอกันโดยบังเอิญครับ มิตรภาพแห่งท้องถนนครับทุกคน โอ้โหข้างหน้าครับ จัดเต็มทุกคันครับระบบไฟ จัดเต็มทุกคันครับแต่ลั่นๆเลยครับพี่น้อง จัดไปครับแข่งขึ้นไปถ่ายครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ยทางไม่ดีครับนี่ดูตู้ก็รู้ครับพี่น้อง จัดไปครับ โอ้โห ยังสวยครับพี่น้อง โน่นครับข้างหน้าอีกสองครับพี่น้อง น่าจะไล่พี่เขาไม่ทันครับ คู่บุญครับคู่บุญขนส่งครับด่วนครับผม อ๋อนี่ไง บนตู้พี่เขาเขียนว่าคู่บุญขนส่งนะครับ อ๋อจัดลั่นๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมออกซ้าย ว่าจะแซงไปถ่ายครับพี่น้อง ตามพี่เขาไม่ทันครับผม กดจมคันเร่งแล้วครับ เขาลดน้ำมันครับ ด่วนจริงนะครับด่วนจีเลยครับทุกคน ผมจะแซงไม่ทันครับพี่น้องว่าจะไปถ่าย ไม่ทันเลยครับ ไปข้างหน้าอีก 2-3 คันครับพี่น้อง อยากโอ้โหว่าจะเก็บภาพเก็บไม่ทันจริงๆครับ อยากให้ทุกคนเห็นครับสวยมากครับรถ แต่ละคันนี้สุด สุดๆเลยครับพี่น้อง เนี่ยผมเหยียบแทบจะสุดแล้วนะครับพี่น้อง ไม่ทันครับพี่น้อง กะว่าจะแซงไปถ่ายครับพี่น้อง มันไม่ทันจริงๆครับพี่น้อง ครับโอ้โหยังสวยครับพี่น้อง เต็มระบบครับ โอ้สายลั่นครับพี่น้อง จัดหนึ่งชุดครับโอ้โหยังสวยครับพี่น้อง อ๋อ ลั่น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 กันไปเลยครับพี่น้อง เต็มระบบครับโน่นข้างหน้าอีกสองครับสองสามคันครับไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ได้มาด้วยกันนะพี่น้องอาจจะมา เจอกันครับเมื่อกี้ ไล่ตูดกันมา4 คัน 5 คันครับรวมทั้งผมด้วยโอ้โห ระบบไฟเต็ม ทุกอนูครับ ไม่มีที่ให้ ติดแล้วครับ แต่คันนี้ลั่นสุดๆครับพี่น้อง ได้ยินไหมครับเมื่อกี้นี่ พี่เขาจัดสามช่าเลยครับ ข้างหน้าไม่ทันนะครับขนาดคันนี้ผมเหยียบสุดแล้วครับไม่ทัน ของผมก็เอา มาหนักด้วย เอาโทรศัพท์มาครับ ทั้งหมด เต็มตู้ครับ โทรศัพท์ หนักมากครับ หลายตันอยู่ครับ เหยียบไม่ออกเลยครับพี่น้อง ทันอยู่คันเดียวข้างหน้า เป็นไฟสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินครับโอ้โห เต็มเหมือนกันครับทุกคน จัดเต็มระบบอีกแล้วคืนนี้